เป็นที่รู้กันว่าไทยไม่พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในประเทศต่อเนื่องยาวนาน ประชาชนธุรกิจการค้าเริ่มกลับมามีชีวิตปกติ การค้าการใช้จ่ายการท่องเที่ยวเริ่มกลับมา แต่สวนทางกับต่างประเทศที่ตัวเลขผู้ติดเชื้ออย่างน่าห่วง ไม่สามารถคลายกังวลได้ ทำให้การเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวในลักษณะ Travel Bubble หรือแม้แต่การคลายล็อกเป็นกรณีพิเศษ หรือที่เรียกว่ากลุ่ม วี ไอ พี ถูกไตร่ตรองและทบทวนหลายขั้น จนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นมา สบคเปิดน่านฟ้าให้บุคคล สิบเอ็ด กลุ่มได้รับข้อยกเว้นให้เข้ามาในประเทศไทยได้ แต่ก็เป็นเวลาเกือบ สอง สัปดาห์แล้วที่สังคมเกิดคำถามถึงมาตรฐานการกำกับดูแล ในกลุ่มที่เข้ามาระยะสั้นไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน โดยอนุโลมให้ใช้แนวทางคุมไว้สังเกตอาการ รวมถึงประเภทที่ใช้วิธีกักตนเองในสถานทูตหรือสถานที่ที่องค์กรจัดเอง อย่างเช่นก่อนหน้านี้กับกรณีผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐและคณะเดินทางมาเยือนไทยในฐานะแขกของกองทัพบกกรณีทหารอียิปต์ที่กองทัพอากาศของไทยออกมายอมรับแล้วว่ากองทัพอียิปต์ดำเนินการผ่านสถานทูตอียิปต์และกระทรวงการต่างประเทศของไทย ขอแวะพักเครื่องที่อู่ตะเภาจังหวัดระยอง แจ้งให้กองทัพอากาศพิจารณาก่อนอนุมัติตามพันธสัญญาทางทหารที่มีต่อกัน และกรณีลูกคณะทูตซึ่งสองกรณีหลังตรวจสอบมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนทำให้เห็นแผลใหญ่ของการกำกับดูแลที่ไร้ประสิทธิภาพ มีการเข้าไปพักในสถานที่ที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐานหรืออนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข เจ้าหน้าที่ไทยขาดการติดตามอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดช่องโหว่ให้บุคคลเหล่านี้ออกนอกภารกิจเดินทางไปยังแหล่งชุมชน สร้างความกังวลต่อสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสอง และร้องหาความรับผิดชอบจากสบค หลังจากท่องเที่ยวจังหวัดระยองเสียหาย ห้องพักถูกยกเลิกจอง โรงเรียนนับร้อยโรงต้องปิดเรียน แต่เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สบค มีมติทบทวนการผ่อนคลายมาตรการกักกันของบุคคลในคณะทูตให้กระทรวงต่างประเทศยกเลิกการบินเข้าของเที่ยวบินกองทัพอากาศอียิปต์ที่อนุญาตไปแล้ว แปด เที่ยวบิน ช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสาม ให้ชะลออนุญาตการเดินทางเข้ามาแบบผ่อนคลายมาตรการในกลุ่มที่มีเหตุยกเว้นหรือได้รับอนุญาต บุคคลในคณะทูต กลุ่มนักธุรกิจเข้ามาในระยะสั้น และจากนี้จะมีการทบทวนมาตรการควบคุมให้รัดกุมรอบคอบมากขึ้น
ผมเองก็เสียใจนะครับกับคำพูดที่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองการ์ดตกเสียเอง วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้กันมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้เมื่อวานนี้ด้วยนะครับว่าเรามีอะไรบ้างไหมที่จะต้องปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ เราจะต้องขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆเรื่อง แล้วจะรับมาเป็นข้อปฏิบัติ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในชุดข้อต่อเล็กๆ ในจุดที่หละหลวมทุกๆจุด ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของพวกเรา
สุดท้ายคำว่า วี ไอ พี ดูจะกลับมาร้อนอีกครั้งหลังจากเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบหก กรกฎาคม เกิดปมดราม่าคอนโดหรูย่านสุขุมวิทไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทูตเอสโตเนียเข้าพักในคอนโด หลังเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศหวั่นลูกบ้านติดโควิด สิบเก้า พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำความเข้าใจขอให้ไปกักตัว สิบสี่ วัน กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สบคออกมาชี้แจงแก้ไขอีกครั้ง